ทางนี้ลูกก๊วยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ปาก
ไอ้เด็ก
ไม่ไหนฟังอ่ะ โอ้ผมไอ้ นี่มีหมาหรือมีลูกวะเนี่ย
โดนขังเลยนะ
จะเอากูไปทะเลอีกแล้วมั้ง ฮะ
จะไปกับเป้าเหรอ
ไปทะเล กันดีกว่า
จะไปกับเป้าเหรอ ไปกับเป้าเหรอ
ไปทะเลกันดีกว่า
แล้วเปิดประตูปุ๊บมันเข้าปั๊บ
ไอ้นอนไปไหนล่ะ ไปนู้นลูก ก๊วยนี้ก๊วยกินนี่นี่ มีขนมกินไหมไอ้ทองม้วนทองม้วน
เกลื่อนในรถ
ก๊วยไม่กินหรอกกินไหมลูก เอ๊ะ
เกลื่อนในรถ
ไม่กินอ่ะกินไหม
กินดิ
กรอบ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 โถยาไปจริงด้วยทองม้วนมาฝาก โอ้โห ชอบกรอบกรอบ เอาไหมลูกขอมือก่อนขอมือก่อนเอามือมาก่อนมือก่อนเอามือ อ่ะ เอามือมาก่อนมือ กินดู ไหนเปล่าเอามือมา มือนู้นมือนู้นมือนู้นนี่มือนี้ มือนี้ มือนี้มือนี้
ยกไม่ขึ้นแล้ว
เอาอีกไหม
หมดรถเป้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา ชอบกัน เขาคู่บุญ หมดเลยเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา เก็บเลยเอ๊ะอายทำไมเก็บขึ้นมาลูก เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมา มาเอาอีกเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มือมาก่อนมือก่อนเอามือมาก่อนลูกเอามือมาก่อน อ่ะ ไปยังพอยังลูก
มาอยู่นี่ขังมันไว้
พอยังลูก
ดูขนมันดิ
เขาเลยไม่ตัดขา กูบอกกูไม่อยากไปไหนเลยทำกับกูจริงๆเลย พอยังลูก ตัวเลย ไอ้ไหมลูก เห็นไหม กระโดดไม่ได้ที่แคบ
เข้าไปเลย
เฮ้ยน้องไม่ได้ตัวนั้นมันคุยของเขานัดเอาลงมา
มันไม่คุยมันไม่คุยให้มันโดนพี่คุม เจอพี่สาวมันคุมกำเนิดหน่อย มัน มันนี่ มัน เอา
โอ้มึงไม่ได้แล้วมึงไอ้ก๊วย
เอา
ก๊วย
แล้วมอนบอกเอา
ไม่ให้แล้ว ก๊วยมีพวกเยอะแล้วมึง
เอานี่มองตาเราห้อยอยู่
ย่าอยู่ก๊วยไม่ได้แล้วก๊วย ไม่ให้เห็นไหม
เอามาให้นะพี่ป้อนนี่ มัน
ขอมือขอมือ เมื่อกี้
มันบอกว่าแข็งจังเว้ย
ตรงไม่ได้ตรงข้างๆ ชอบเหรอวะ
กินให้มัน
ไม่เคยกินมั้ง ชอบ โอ้ยอย่างนี้ลูก
ต้องทำ
ขออย่างก๊วย ผมไม่เคยกินไว้ทองม้วน ของแปลกใหม่เงี้ย เก็บให้หมดดูเก็บให้หมดหกหกเก็บให้หมด
ไอ้ม่อนคือแบบ
ดูได้มีที่หกอีกไหม
แรงแบบ ขนาดตัวขนาดแรงมันคนละไซส์เลย
ม่อนบอก
กำลังกินไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะทองม้วนปะ เขาเรียกว่าอะไร
ทองม้วน
เออเขากินทองม้วนกันอยู่
อืม
มีไหม
อืม
ไอ้เสื้อ
หามาเก็บเดี๋ยว กล้วยอย่างนี้ลูกกล้วย
ละ
กล้วยเอ้ย
มันคิดว่าจะได้กินทางนี้ไง
กล้วยจะปัด
เฮ้ย เนี่ย
แกล้งแกล้ง ม่อนเอาอย่างนี้ลูก ไม่ไหวไว้เคี่ยวเลย
แข็ง
ฟังดูทางนี้ กำลังป้อนลิงอยู่
ม่อนขอมือลูกขอมือ ขอมือก่อนขอมือเอามือมาก่อน
มันจะยื
มือ
มันยืนถนัดหรือเปล่าย่าขอมือมันอ่ะ
นจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้มันยืนไม่ได้มันต้องเตี้ย
กำลังตื่นเต้นอยู่
เอ๊ะ
ไอ้ก๊วยกินไหนลูก
ไว้ลูกไว้หนูไว้ทางนี้ลูก เฮ้ย เก็บใหญ่ ม่อน ม่อนมันเคี้ยวลำบาก
เอาไปฟัก
ไปเลย
ไปกลับบ้าน
ไปมัน
โอ้โหมึงเลือกตัวเล็กเลยนะ
ม่อนมันไปแล้วเว้ย
รู้ว่าเป็นของกิน
ม่อนจะนั่งรถเที่ยวแล้วเว้ยไม่ไปแล้วเว้ย
ไป มามา มากล้วยมา กล้วยมานี่มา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 ลูกมากล้วยมา
มาดีๆมาดีๆ
มาลูกมาโอ้ยมาโอ้ย
ไม่ยอมลงเลยม่อน ม่อนไม่ไปเว้ย
มันไม่ไป
อุ้ย มานี่มา มา
โอ
ไม่หาย
้
ม่อนไม่ยอมไป
โห
ก๊วยเอ้ยก๊วย ก๊วยเอ้ยไปลูกไป